ว่าหมดยุคเคนดูเรตติ้งละครซะก่อน ตบปากขาเม้าท์กริบ เรตติ้งสมศักดิ์ศรี สมศักดิ์ศรีการคัมแบ็กของพระเอกมากฝีมือเคนธีรเดชสำหรับละครโรแมนติกแฟนตาซี รักนิรันดร์จันทราที่ประกบกับไอซ์ปรีชญา เพราะหลังออกอากาศไป3ตอนแรกศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็สามารถทำเรตติ้งเปิดตัวได้สวยงาม โดยได้ไปที่ 3.0 2.8 และ 3.1 เป็นอันการันตีได้ว่าถึงแม้จะห่างหายจากหน้าจอไปนาน แต่ชื่อเสียงของหนุ่มเคนยังคงดึงดูดผู้ชมได้ไม่เปลี่ยน